กราบสวัสดี FC ทุกคนครับอยู่กับอาจารย์น๊อตตี้ครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์มาแบบรีบๆเอาแนวทางฮานอยให้พอดีอาจารย์เพิ่งว่างนะครับ อาจจะทันบ้างไม่ทันบ้างน้อยวันนี้เด่น1ฟัน1รุ่น1ครับมี13มี23มี17นะครับ เม็ดเดียว1221ฟังอีกครั้งมี13มี23มี17เม็ดเดียว1221ครับ3ตัวมี123กับ127รุ่น1นะครับขอโทษทีวันนี้แบบ ติดลูกศิษย์แล้วก็หลายเรื่องหลายราวอาจารย์ก็เลยหนาวด้วยนะครับก็เลยแบบคลิปช้านิดนึงวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็เผื่อทันนะไม่ทันรอบนี้ก็รอบหน้านะเป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิดนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นใครอยากมาไหว้ปู่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่อาจารย์น็อตตอนนี้คนหมดแล้วครับอาจารย์ก็อยู่สำนักกำลังจะเก็บของกลับบ้านนะครับเนาะ <coughs> ขอบคุณทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันขอบคุณทุกกำลังใจนะครับยินดีด้วยกับคนที่ถูก รูดศูนย์นะครับแล้วก็ทูปปู่กับหัวนะครับแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนครับขอบคุณครับไปแล้วคลิปนี้สั้นๆครับสวัสดีครับ เพชรครับเพชร